สวัสดีวันพ่อครับพี่น้องครับ
เนื้อ อันนี้จะไม่ไปเอาข้างฝาปกติ
วันนี้ก็มือสันวันดีเนาะพี่น้องครับ วันที่ 5 ธันวาคม 2564 ครับ เดือนสุดท้ายของปี 64 ครับพี่น้องครับแล้วก็มื้อนี้เป็นมือ ดีของพี่น้องปวงชนชาวไทยเนาะ เขาวันพ่อของ
รำลึกถึง
วันคล้ายวันเกิดของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ เช้านี้อุณหภูมิอยู่ อำเภอลำทะเมนชัย กำลังเย็นแบบ ชิวๆพี่น้อง 16 องศาครับเช้านี้ครับ ก็ สำหรับปีนี้ก็วันนี้หนาวที่สุด หนาวที่สุดของปีนี้ แต่ไม่รู้ว่าจะหนาว ลงไปกว่านี้หรือเปล่าครับ แต่วันนี้หนาวสุดครับ ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะแดดกำลังส่อง พาพี่น้องไปหาของอยู่ของกินเนาะวันนี้ว่าจะไปหาเนื้อมา เฮ็ดเมนูอาหารครับเพราะว่าจะได้ เป็นเนื้องัวคือเนื้อหมูเนาะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเขียงน้ำกัน มาถึงแล้วครับ
นี่ไงพิธี เลี้ยงวัวสด
เนื้อวัวสด เขียงเนื้อเจ้าเก่าเจ้าประจำครับทางผ่านครับจากบ้านมากก็8-9 กิโลนะ เขียงนี้เนื้ออร่อยมาก สดแล้วก็ถูก อ๋อคนละเจ้าวะ
เจ้าเดียวกันนี่นะ
คนละเจ้าเจ้าเดียวกัน
อันนี้บ่กัน
โอ้นี่ติ
แสดงว่าเนื้อเบิดอีกเนื้องามขึ้นเป็นเนื้อนี่เบิด
คือคนละเจ้า
เจ้า
เจ้าเดียวกัน เดี๋ยวพาลง
ไป
เออว่ะครับ
ตับ
ชุดเดียวเพิ่นคือมีผักบักกอกมาแถมให้บ่มีติปี
บ่ประกอบกับสิ
โอ้ยมันจะ
ตัดถิ่มบ่แล้วติพุ่นเต็มบักกอกเพิ่นเนาะ บ่มียอด
แก่แล้ว อยู่หน้าบ้านมันแก่แล้ว เห็นบ่บ่มียอด
เสียดติเท่าใดเสียดนี่
เอาอย่างนะ
เรียกพ่อเรียกพ่อเดี๋ยว ขอจะกองทุนแล้วก็อย่าไป ขออุ้มเอียงเกาะ อุ้มเพีย
นี่
อันนี้โลเท่าไหร่นะอัน
ผมให้ไปถุงเดียว ผมเดี๋ยวเปาะให้ไปเปาะหนึ่ง
เออปออันนี้ดีไหม
เปาะมันมีหน่อย
โอ้ปอเลยแซ่บไหม ก็ได้เพียปอเลยสุดยอดเลย
ผมเอาเปาะใหญ่ให้นี่
เออนั่นน่ะเรียกสองปอได้เพียง
มันเหลืออยู่สี่เปาะไว้ผู้อื่น
เอา
นี่
เฮ้ยคักไป
ใช้ตังค์ไหมบุตร
280อันนี้220ล่องโคงครับ
เจ้
ตัวนี้ล่องโคง220 ตัวนี้เนื้อเศษ180
ต้มได้
บาท
โอ้กับบ่แพง
คือบ่ไปต้ม180 บาท
โอ้บ่
โอ้เนี่ยเสียด
นี่ต้มแซ่บกว่าตัวนี้
แม่นบ่
แม่นบ่
ครับ28อันนี้280เดียวบ่ผมขายแพงทั้งสัวข้าว
เดี๋ยวจะมีตีมัดมาเสยก็นี่บ่ได้อีก
ครับ ว้ายไม่รุดอีกชั่วโมงก็เสร็จแล้ว
ขายดีเนาะ เอาลงทีละหลายไปเลย
เมื่อเช้านี้ลง20 โล
ไม่
ใครให้แบ่ง500
โอ้ย
นั่นแล้วนั่นแล้วที่ขาดทุนนะ
จะไป ท่อนแบ่งเขาคืน
เออได้กำไรอีกต่างหาก
ครับขอบคุณหลายๆครับหมดเด้อเนี่ย
นะ
หายไปนี่หมดเลยค่าแรงมื้อนี่
กินตัว
ตับพี่น้องตับ ตับหวาน เนื้อ
เก็บกินเก็บเนี่ยผมเอาผักที่กินมาบ่เนี่ย
เลือด หืม
มันสิได้ มีน้อยหนึงอยู่ออกมา
เนี่ยตัวมันน้อยแท้
จักดอก
ถ่ายแล้วพ่อ
อืม
เวลาเก้าอี้ไปทั้งนี้ ไหน เจ็ดจวดบ่
ของแม่ได้ปะ
เจ็ดจวดบ่
ฮะ
ในตู้เย็นนี่บ่คือบ่เบิ่งหม่องก่อน
พอดี
เอามา เอาไปพ่อแม่ เต็มตู้รถออกมาไปว่า
อืม
ชูรถออกมาไป
มาแล้ว
ได้
ครบนี่พี่ปลา
ใกล้ๆที่ก้อนสิได้
จ้ะ <coughs> เสียงหาย
อึบ ถ่ายไกลไปหรือเปล่า ใกล้ๆ
หายใกล้ก็ไม่เห็นหน้าสิพ่อ
ไม่ต้องเห็นหน้าคนหรอกเห็นหน้าเขียง หน้าคนมันลอยอะ
มีไฟอยู่ดิล่ะ
เอายังไปซอยดีกว่า
เอา
ปิ้งโคตรเดือด
อันนี้เป็นต้นเขาเดียวนึงค่อยไปสิออกกันนั่นเลย
เนี่ย
ของบ้านนะอันเนี้ยพวกเนี้ย มันออกไป มันสิค่อยออกกระดอกนะอันของหลวงนี่ ต้นนี้ไงเขาก็เด็ดกินแต่อันนั้นเอาเขาเด็ดกินจังซี่มันต้นหัวใหญ่ดี เกิดไว้
เบรกไว้ก่อนกล้อง เอาพักไว้แก้มนะ
ถ่ายแล้วพ่อ
เอาทะเลหอมใส่เลยไหม
เพียครับเพีย ตายไกลๆเนี่ยเพีย เพียเปาะพี่น้อง ได้กินเพียเปาะแล้วมันสุดยอดเท่านั้นเลยเอาผักใส่หน่อยนะ ซิมแก้ว
คน นี่คนไทยก็อยากมันต้นสัก
นะ เด็ดขาดมาก
คนกันคนคนนั่นน่ะคนผักใส่กัน เป็นไหน กลมจางบ่ เส้นไปบ่
น้ำปลาหน่อยนะ
เจียวตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจียวตัวใหญ่ๆสิ เอา ป้อนคนนั้นเนี่ย
ตากล้องไม่อยากแม่งสิตากล้อง เอาดิ
เอา
ตอนนั้นก็เรียกเอา
เอาต้นนี้ให้ได้เนี่ยต้นตับเนี่ย
ใส่
นี่เดี๋ยว
ปาด
เป็นไงเธอ นี่คือ
อยากตับดินี่ตับพี่น้อง
ไม่อยากกินเหรอ
นี่กินตับเนี่ย ลองพากินดิ
อ๋อ
นี่โอ้ยบ่ขาด
ตับหวาน
บ่ขาด เป็นไงเจียว
คำเลย ชิ้นตับพี่น้อง ผักก็เสร็จ
Very good ปิดก่อนนะ
ตับมาแซ่บแล้วเนาะ
ติดกันนะคนที่กิน เอ๊ะเรียกว่ากิน
ถ่ายแล้วเหรอ
มันขายเลย
นี่ติซอยยิงเหรอ
บ่มันสิซอยหลัง
นี่ไง
ที่มันซอยอีต้นขอลอยอยู่แดง
คือซอยกิน
ๆปักจังไงกัน
เอาหมดเลยใช่ไหม
ฮะ
เอาหมดเลยใช่ไหม
หมอนี่แหละครับ
ปิดก่อนสอง
ส่วนนี้มัน ซอยจุอร่อยมาก ผักด้วย นะ มีกระเทียมด้วย
อ้าว
ชิมทีได้ไหม
ซิมเฮ็ดหยังกิน
พอเหรอ
ฟังอยู่
น้ำแก้วไปแล้ว
อันนี้ให้ดู
ใจอย่างเงี้ยเลยใจได้กินจะคำเนี่ย
ช่วยเจ็บ เรื่องแดงจะแซ่บ เดี๋ยวดีตุ้ย
พอยังอ่ะ
พอจ้ะลูก
ตับหวานพี่น้อง 4 คูณ 4 4 คูณ 4ย้อนห่อน
เนี่ย
เจอเลยแซ่บเลยนั่น อิ่มแล้วครับ อันนี้ก้อย อันนี้ ลาบคั่ว
แบตเดือนน้อยนะ
แบบเบิดพูดดิ ปิ้งไปอีหื้อ
ส่วนปิ้งวะ